ฮัลโหลปินปินกราบสวัสดีครับวัยรุ่นครับผม ก็คลิปนี้พี่ก็จะมาจูนคันนี้นะครับ เป็น Supra นะครับ เอ็ม เค ห้า นะครับ จี อาร์ ครับผม ก็ ก็เป็นรถใหม่นะครับผม อัปเดตมาก็จะเป็นรถใหม่นะครับ รถเข้าใหม่ครับ ก็เครื่องสองแสนเอ้ยเครื่องสี่แสนครับ เครื่องสี่แสนนะครับ หนึ่งหกเก้าห้า เอช พี นะครับผม ก็แต่งไปเลยครับ ทำให้เป็น หนึ่งหกเก้าห้า เอช พี นะครับ นะครับ เครื่องสี่แสนเทอร์โบสองแสนยางหนึ่งหมื่นแล้วก็ซื้อเรียงไปเลยนะครับ ต่อจากยางหนึ่งหมื่นซื้อเรียงไปเลยนะครับ ทำให้เป็นหนึ่งหกเก้าห้านะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกขนาดยางนะครับ เลื่อนขึ้นไปบนสุดครับ ก็เลื่อนลงมาสอง step ครับ นะครับผม เลื่อนขึ้นไปบนสุดก็เลื่อนลงมาสอง step นะครับ นี่ครับ เกียร์นะครับ ห้าวินะครับ สับห้าวิครับ ถ้าสับแรงๆนี่ห้าวิแน่นอนครับผม สับเร็วๆอ่ะ ถ้าช้าก็หกวินะครับ หกวิต้นๆครับผม นี่ครับผม จัดส่งก็ประมาณนี้ครับ ส่วนถ่วงก็ reset ครับ เหมือนเดิมครับผม นะครับ ก็แต่งเสร็จแล้วครับ อ่า อย่าลืมนะครับ ก่อนเข้าเกมนะครับ ให้แม่ซื้อยางก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ยางเป็น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยวลองซื้อยางหนึ่งหมื่นนะครับ กดซื้อยางหนึ่งหมื่นเห็นไหมครับ มันไม่เปลี่ยนครับผม เราต้องซื้อยางหกพันก่อนนะครับ แล้วก็ซื้อยางหนึ่งหมื่นตามอีกทีนึงนะครับ เอาละครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม เอาครับ เดี๋ยวไปลองรถกันครับ ว่าจะแรงหรือเปล่าครับผม ว่าจะถึงห้าวิหรือเปล่านะครับ เอาละครับน้องๆครับ พอเราเข้ามาเกมมาใช่ไหมครับ อย่าลืมอุ่นเครื่องนะครับ น้องๆอย่าลืมอุ่นเครื่องก่อนนะครับ นะครับ รอบนี้พี่จะขับปกตินะครับ เบิร์นยางประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม กี่วิครับ เจ็ดจุดห้าแปด ครับผม ยังไม่แรงครับ ยังไม่แรงครับน้องๆ เดี๋ยวเอาใหม่ครับ เครื่องยังไม่ร้อนดีครับผม อ่า เครื่องยังไม่ร้อนดีครับ เอาใหม่ครับ นะครับ เบิร์นยางประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ ออกตัวนี้ครับ ออกตัวนี้ครับ กี่วิครับผม กี่วิครับ เจ็ดจุดสามแปด ครับผม อย่างแรงอ่ะน้องๆ โคตรแรงอ่ะ ก็ถ้าเครื่องร้อนๆก็อาจจะแรงกว่านี้ได้อีกนะครับ เอาครับ เดี๋ยวมาสู่สับครับ สู่สับของเราครับนี่ครับ รัวๆครับ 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 นี่ครับ โหมดขับหน้ากับโหมดดิฟนะครับ สับเลยครับ สลับเลยครับ ปั๊บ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  หกจุดสี่เก้า ครับผม เห็นไหมครับ จังหวะไม่ดีก็หกวิกว่าๆนะครับ จังหวะไม่ดีครับผม เอาเขาไม่แข่งต่อครับ เดี๋ยวหาคู่แข่งใหม่ก่อนครับ โอ้โหรถบัสครับรถบัสครับคุมรถไม่อยู่ นะครับ burn ยางแบบนี้ครับผม อุ่นให้เครื่องร้อนเลยครับน้องๆเพราะว่าสูตรเกียร์ของพี่นี่เครื่องยิ่งร้อนมันจะยิ่งแรงนะครับ เอาละครับ สับรัวๆครับยิ่งสับเร็วยิ่งแรงนะครับ สับบ่อยๆจะชำนาญนะครับถ้าสับบ่อยๆจะชำนาญมากเลยครับผม รัวๆครับปั๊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 บนะครับ หกจุดยี่สิบเจ็ดแล้วเห็นไหมครับเห็นไหมครับน้องๆเวลาเริ่มดีขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวใหม่ครับเดี๋ยวเอาใหม่ครับเวลาเริ่มดีขึ้นแล้วครับ ลองดูครับ ว่าจะถึงห้าวิหรือเปล่าครับนี่ครับรัวๆปั๊บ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  นิ้วจะล็อกครับผมห้าวิครับน้องๆ ห้าจุดเก้าสี่ครับ โคตรแรงอ่ะ เป็นไงครับ สุดไหมครับน้อง โคตรสุดอ่ะ ก็ลองไปทำตามดูนะครับน้องๆครับ ก็คลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายฮัลโหลปิ้นปิ้น